สวัสดีค่ะ พบกับเปิ้ลมิตซูนะคะ วันนี้เปิ้ลมาจัดโปรโมชั่น Xpander Cross ให้กับลูกค้านะคะ ว่าดาวน์ในโปรเนี่ยเปิ้ลแถมอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูท้ายคลิปกันนะคะว่าในโปรเนี่ยเปิ้ลให้ลูกค้าออกรถที่เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูของแถมกันก่อนนะคะ ด้านหน้าค่ะ โลโก้หน้า Xpander Cross ค่ะสีดำนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด 3 สีนะคะ จะมีสีดำสีเงินและสีแดง ลูกค้าสามารถระบุสีได้เลยนะคะ ว่าอยากได้สีไหนนะคะ สเกิร์ตจะเป็นของ Sport Rider นะคะ มากับไฟ Daylight นะคะ พร้อมกับไฟ Daylight ส่องแสงตลอดการขับขี่นะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับรถมากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูด้านข้างนะคะ กันสาดข้าง Xpander ค่ะ มาพร้อมกับเบ้ามือจับค่ะ ลาย Kevlar นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในนะคะว่าเปิ้ลแถมอะไรให้ลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ พรม 6D ค่ะ พรม VIP ลูกค้าสามารถเลือกสีได้เลยนะคะ มีหลายสีให้ลูกค้าค่ะ ลูกค้าสามารถเลือก สีพรมให้เข้ากับตัวรถได้เลยนะคะ อันนี้คือเปิ้ลแถมให้ลูกค้าเลยนะคะ ความละเอียดของงานแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะคะ ว่าเปิ้ลจัดอะไรให้ลูกค้าอีกนะคะ สเกิร์ตด้านหลังนะคะ Sport Rider เป็นทรงท่อคู่นะคะ พร้อมกับท้ายประตูไฟฟ้านะคะ เปิ้ลจัดให้ลูกค้าด้วยค่ะ ง่ายต่อการใช้งานนะคะค่ะ อันนี้คือของแถมแบบจุกๆเลยนะคะ ที่เปิ้ลแถมให้ลูกค้าอ๋อมีอีกนะคะ สครับเพจกันรอยค่ะ เป็นของ Xpander นะคะ อันนี้เปิ้ลก็ติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้าด้วย ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าโปรโมชั่นของแถมทั้งหมดนี้เปิ้ลให้ลูกค้าใช้เงินออกรถอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ โปรโมชั่นนะคะที่เปิ้ลจัดให้ลูกค้าตอนนี้นะคะสำหรับ Xpander Cross ของแถมตามรายการที่เปิ้ลแจ้งไปนะคะ ลูกค้าใช้เงินออกรถอยู่ที่ 19,900 บาทนะคะ หรือถ้าลูกค้าอยากได้จอหน้าและจอกลางเพิ่มนะคะ ขนาด 10 นิ้ว พร้อมกับกล้อง 360 องศาเพิ่มเติมนะคะ จะจัดอยู่ในโปร 39,900 บาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ Xpander Cross Xpander GT หรือว่า GLS นะคะ จัดอยู่ในโปรนะคะ 19,900 บาทเช่นเดียวกันนะคะ หรือ GT นะคะ รับดอกเบี้ย 0%ดาวน์ 25%นะคะผ่อนสูงสุด 48 งวดค่ะ ลูกค้าสามารถติดต่อหาเปิ้ลได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0656506949 ค่ะ ติดปัญหาเรื่องไฟแนนซ์หรือว่าเรื่องคนค้ำกู้ไม่ผ่านไปซื้อที่อื่นแล้วจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านก็คือติดต่อหาเปิ้ลได้เลยนะคะ เปิ้ลมีวิธีแก้ไขให้ลูกค้านะคะ ยังไงเปิ้ลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ